สวัสดีครับ ผม BankTJ
บูลาเบลค่ะ
วันนี้ BBTJHome ของเรา 2 คนนะครับ จะมารีวิวเก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester รุ่น Alpha นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเลยนะจะมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจ
อืม
และมีรูปแบบการนวดแบบไหนบ้าง และจะเหมือนมีคนมานวดให้เราจริงๆไหม
อ่าตามไปดูกันเลย
นะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวบูจะพามาดูเรื่องดีไซน์กันก่อนนะ คือตอนแรกอะบูก็แบบกังวลว่าแบบเอามาวางแล้วจะเข้ากับบ้านมินิมอลของเราไหมใช่ไหม แต่ด้วยความที่เขาเป็นแบบสีน้ำตาลครีมอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็ดีไซน์อะก็ยังดูทันสมัยด้วยนะ ก็เลยแบบลบความคิดของบูจากเก้าอี้นวดสมัยก่อนๆไปได้เลยอะแล้วก็นอกจากนี้ใช่ปะเขาก็ยังมีสีดำมาให้เราเลือกอีกด้วยนะ ส่วนวัสดุเบาะนั่งเนี่ยก็จะเป็นหนังแบบ PU เกรดพรีเมียมนะคะ ผิวสัมผัสคือดีทำความสะอาดง่ายกว้างแล้วก็นั่งสบายอีกด้วย แล้วก็ที่บูชอบมากๆก็คือเขาเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่ารุ่น Alpha เนี่ยจะออกแบบมาด้วยเทคโนโลยี Zero Wall นะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถตั้งให้ห่างจากกำแพงเพียง 8 เซนเองนะทำให้ประหยัดพื้นที่ได้แน่นอน
นอกจากตัวดีไซน์แล้วนะครับ รุ่น Alpha นี้นะยังมีลูกกลิ้งนวดหลักแบบ 4 มิติถึง 4 ลูกด้วยกันนะครับ ที่จะช่วยให้เรามีความรู้สึกเหมือนว่ามีคนมานวดเราอยู่จริงๆแรงดีถึงจุดด้วยนะ และยังไล่มาตั้งแต่คอบ่าหลังเอวไปจนถึงสะโพกเลย และยังมีถุงลมแอร์แบ็กนะครับที่จะช่วยนวดรอบตัวเราได้มากถึง 36 ชิ้นด้วยกัน ที่ไหล่ 4 ชิ้น แขน 12 ชิ้น น่อง 12 ชิ้น และที่เท้า 8 ชิ้นทำให้การนวดที่เราได้รับทั่วถึงทั้งร่างกายเนี่ยได้ตรงจุดมากขึ้น ซึ่งทำให้รูปแบบการนวดของเก้าอี้รุ่นนี้นะครับหลักๆมีถึง 6 รูปแบบด้วยกันคือ การนวดแบบคลึงจะเป็นการนวดแบบที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดนะครับ ก็คือเหมือนการเราใช้มือกดจุดแล้วหมุนวนเป็นวงกลมนะครับ แล้วยังเคลื่อนที่ไปรอบๆบริเวณของกล้ามเนื้อต่างๆ ได้นะเพื่อช่วยการผ่อนคลาย เป็นการนวดที่นุ่มนวลสบาย และก็เราอาจจะคุ้นเคยกับการนวดแบบนี้มากที่สุดนะครับในส่วนของการเคาะนวดนะจะเป็นการออกแรงเคาะอย่างเป็นจังหวะนะครับ เพื่อใช้กับกล้ามเนื้อใหญ่ๆ อย่างหลังคอ บ่า ไหล่ และการนวดแบบกดจุดนะครับ ช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของเลือด และฟื้นฟูพลังงานทำให้รู้สึกผ่อนคลายช่วยรักษาสภาวะสมดุลของร่างกาย อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะชอบ อย่างเช่นการนวดกดจุดต่างๆ กดจุดหลัง กดจุดบริเวณเอวอะไรอย่างนี้นะครับในส่วนของการนวดแบบคลึงสลับเคาะเบา และการนวดแบบเคาะเบาๆนี่ก็คือการนำการนวดแบบคลึงแล้วก็การเคาะนวดต่างๆเนี่ยมารวมผสมกันเป็นอยู่ในรูปแบบเดียวนะครับ ซึ่งทั้ง 5 แบบที่ผมบอกไปเนี่ยก็จะมี 2 แบบให้เลือกปรับด้วยเช่นกันนะ และแบบที่ 6 นะครับคือการนวดแบบลูกกลิ้งนวดเนี่ยก็คือจะมีแบบเดียวเนาะอย่างที่บอกว่าไล่ตั้งแต่หัวคอ บ่า หลัง เอว ไปจนถึงสะโพกนะ รวมทั้งหมดนะครับก็จะมีรูปแบบการนวดถึง 11 แบบด้วยกันเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานแล้วก็ดูฟังก์ชันของเก้าอี้ตัวนี้กันเลยนะ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ทางด้านล่างหลังเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทางด้านขวามือของผมนะ ทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแผงควบคุม shortcut นะครับ เป็นคีย์ลัดนั่นเองนะ ที่เราสามารถใช้งานง่ายๆนะครับ อย่างเช่นการเปิดปิดเครื่องแบบนี้ โอ้โห แค่เปิดปิดเครื่องก็ยังแบบ <tsk> รู้สึกดีนะ แล้วก็ทางด้านวงแหวนตรงนี้นะครับ ปุ่ม dial นี้ก็ยังสามารถปรับเพิ่มลดระดับความแรงของการนวดได้ถึง 5 ระดับนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคีย์ลัดโปรแกรมการนวด การปรับระดับพนักพิงนะครับ และปุ่มบลูทูธตรงนี้นะ เพื่อนๆสามารถเปิดปิดเพื่อเชื่อมต่อกับลำโพงที่มีติดมากับเก้าอี้เพื่อฟังเพลงผ่อนคลายระหว่างนวดได้ จากรูปแบบการนวดที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ในแบบที่ Rester รุ่น Alpha ตัวนี้นะเซตมาให้จัดกระบวนท่ามาให้ในรูปแบบของอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีให้เราเลือกใช้ถึง 11 แบบนะ แล้วก็ในส่วนของที่แผง shortcut ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกใช้งานได้ถึง 4 แบบนะครับ นั่นก็คือจะเป็นโหมด Neck and Shoulder แบบนี้ เพื่อนๆที่เป็น Office Syndrome นะ โหมดนี้คือผมแนะนำเลยนะครับ เป็นโปรแกรมเน้นนวดที่บริเวณคอบ่าไหล่ของเรานะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานกับคอมเป็นเวลานานๆนะ ทุกครั้งที่เราเริ่มในทุกโปรแกรมนะครับ เริ่มนวดนะเนาะ หลังจากที่เริ่มไปสัก 1 นาทีนะครับ เครื่องจะมีเสียงเตือนว่า เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะนวดให้แกจริงแล้วนะ ก็คือเหมือนเครื่องจะเริ่มวอร์มนวดให้เราก่อนในระยะเวลา 1 นาทีนะครับ เนี่ย เขาก็จะเริ่มนวดที่เท้า เริ่มนวดที่ตรงบริเวณน่องด้วยถุงลมนะครับ จากนั้นก็จะนวดให้ทั่วร่างแบบจัดตามที่รูปแบบอัตโนมัติที่เขามีไว้ให้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพอสักพักเครื่องใกล้นวดจะเสร็จนะครับ เหลือเวลาอีก 1 นาที เครื่องก็จะมีเสียงเตือนแบบเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เผื่อแบบใครนวดเพลินจนหลับไปนะ ก็จะเหมือนเป็นตัวช่วยปลุกให้เราตื่นจากการนวดได้นะครับ และในส่วนของที่พักขาตรงนี้นะ เรายังสามารถยืดขาออกไปได้ด้วยนะครับ ในโหมดถัดมานะครับ บริเวณแผง shortcut นะครับ ก็คือโหมด Refresh นะ เป็นโปรแกรมที่ใช้รูปแบบการนวดเพียงแค่ 2 แบบนะ แล้วยังมีถุงลมช่วยนวดบริเวณไหล่แขนน่องนะครับ ที่บอกเลยว่าสบายมากนะ ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายได้นะ แถมโหมดนี้เนี่ยยังมีการยืดเส้นให้ทั่วร่างของเราเลยนะครับ ในโหมดถัดมานะครับ ก็จะเป็นโหมดของ Joint Focus นะครับ จะเป็นการนวดเฉพาะจุดข้อต่อของร่างกายเลยครับ ก็คือเน้นเฉพาะส่วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน่องเข่าหรือไหล่นะครับ ใครที่เดินเยอะๆมาทั้งวันเนี่ย โหมดนี้เนี่ยคือแบบเนี่ยที่สุดแล้วอะ และโหมดสุดท้ายนะครับในบริเวณปุ่ม shortcut ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นโหมด Stretch นะครับที่จะเหมาะกับการยืดตัวโดยเฉพาะนะครับบริเวณหลังเอวขานะสำหรับใครที่ออกกำลังกายมาหนักๆเนี่ยโหมดนี้ก็ช่วยทำให้เรารู้สึกดีได้เลย และสำหรับใครที่ติดมือถือนะครับชอบเล่นระหว่างนวดบนเก้าอี้แบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมดเลยนะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับมีที่ชาร์จมาให้เราถึง 2 รูปแบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือที่ชาร์จแบบไร้สาย wireless charger ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วก็พอร์ต USB นะชาร์จแบบสายนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ก็เอาจริงๆนะผมไม่แนะนำให้เล่นมือถือระหว่างนวดนะครับเพราะว่าแขนเราจะได้นวดด้วยถุงลมทั้งสองข้างนี้ได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะและที่พิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้นะจะมีรีโมทมาให้เราควบคุมนะครับโปรแกรมการนวดนะครับแล้วก็การใช้งานเพิ่มเติมของเก้าอี้ตัวนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในการเปิดปิดเครื่องผ่านรีโมทคอนโทรลก็ทำได้นะครับยังสามารถเพิ่มเวลาการนวดได้อีกด้วยครับจะเป็นการเพิ่มทีละ 5 นาทีนะครับได้มากสุดถึง 30 นาทีนะโดยเครื่องจะเซตค่ามาตรฐานไว้นะครับให้เราอยู่ที่ 15 นาทีต่อการนวด 1 ครั้งนะและในส่วนของหน้าจอรีโมทเองนะครับยังแสดงให้เห็นตำแหน่งนวดแต่ละจุดได้นะครับรูปแบบการนวดที่กำลังทำงานแล้วก็มีระบบสแกนร่างกายนะครับของเรานะเพื่อหาตำแหน่งจุดที่ตึงนะครับเพื่อที่จะเน้นจุดนั้นให้อีกด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ฉลาดมากเลยนะครับและที่รีโมทคอนโทรลนะครับเรายังสามารถเลือกโปรแกรมนวดแบบอัตโนมัติได้อีก 7 รูปแบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือโหมด Morning นะก็อันนี้สำหรับใครที่อยากสดชื่นในยามเช้านะครับก็แนะนำให้กดใช้งานโหมดนี้ได้เลยนะครับ Recover นะครับก็จะเป็นการนวดเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายของเรานะครับให้มีความกระปรี้กระเปร่าได้ตลอดทั้งวันเนาะและโหมดถัดมานะครับเป็นหนึ่งโหมดที่ผมชอบมากเลยนะมันก็คือโหมด Relax กดใช้ปั๊บก็คือเป็นการเน้นนวดที่คอแล้วก็ไหล่แบบเบาๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะสาธยายไปด้วยแล้วก็นวดไปด้วยนะครับเป็นโหมดที่ผมชอบใช้นวดก่อนนอนนะครับโหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นการนวดคลึงแบบเบาๆไปทั่วทั้งหลังนะครับลดความตึงเครียดเมื่อยล้าจากการทำงานมาเนาะเป็นหนึ่งโหมดนะครับที่ผมแนะนำนะสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นการใช้งานเก้าอี้นวดเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แรงเกินไปนะในทุกส่วนนะครับบางคนอาจจะแบบพอเจอการนวดที่รุนแรงแบบพอเจอแล้วมันจากมันเจ็บอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ชอบและสำหรับใครที่หนุนหมอนของเก้าอี้ตัวนี้นะครับแล้วเห็นว่าลูกกลิ้งมันไม่โดนจุดบริเวณคอบริเวณบ่านะครับเราก็สามารถเปิด แบบนี้ออกไปได้นะครับเพื่อที่จะ ให้ลูกกลิ้งเนี่ยมันมาโดนบริเวณคอบ่าของเราได้นะ เนี่ยโดนและก่อนนอนนะเนาะอาบน้ำมาเสร็จแล้วก็มานวดแล้วก็เข้านอนเนี่ยก็จะทำให้เราหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะถัดมาก็จะเป็นโหมด Master นะครับเพื่อผ่อนคลายความเมื่อยล้านะครับก็จะเป็นการเน้นนวดตรงบริเวณคอแล้วก็ไหล่ โหมดถัดมาก็จะเป็นโหมด Relief นะครับเน้นนวดบริเวณคอไหล่เอวแล้วก็สะโพกนะครับช่วยเพิ่มการหมุนเวียนของเลือดได้ดีอีกหนึ่งโหมดนะครับที่น่าสนใจนะครับโหมด Gentle นะครับช่วยยืดร่างกายทำให้ร่างกายสดชื่นเนาะแล้วก็การนวดที่แบบว่า เบาๆเพลินๆแบบนี้นะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่ชอบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ก็โหมดโปรนี้เลยนะ เป็นการจัดโปรแกรมนวดมาให้ถึง 6 รูปแบบนะครับ จาก 11 แบบนะ มาทุกกระบวนท่าเลยนะครับ ด้วยความที่รุ่นนี้นะครับ มีระบบสแกนร่างกายของเราเนาะตำแหน่งไหนที่เขาเห็นว่ามันตึงอะไรเงี้ยเขาจะเน้นส่วนนั้นให้นะครับ เนี่ยตอนเนี้ยไหล่ถุงลมที่ไหล่นะครับ ก็จะบีบนวดที่ไหล่ของผมแล้วด้วย แล้วก็ลูกกลิ้งนะ จะมาเน้นตรงที่คอบ่าของผมแล้วตอนนี้นี่ ที่เท้าก็นวดให้อีกโอ้ เนี่ย แบบเนี้ย คือถ้าเราไปร้านนวดแล้วก็ หมอนวดหนึ่งคนเนี่ยเขาไม่สามารถจัดให้เราพร้อมกันได้ถึงขนาดนี้นะนี่แบบโอ้โหจัดเต็มทุกส่วน ต้องมีหมอนวดกี่คนก่อน ถ้าจะนวดได้พร้อมกันขนาดนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่ช่วยลดความเมื่อยล้าบริเวณหลังของเราได้นะครับ แล้วก็ยังยืดกล้ามเนื้อต่างๆนะของร่างกายของเรานะจากการนั่งทำงานนานๆมาตลอดทั้งวันนะครับ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมเลยที่สำหรับชาว Office Syndrome อย่างเราต้องใช้งานนะจากรูปแบบการนวดแบบอัตโนมัติที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่ยังรู้สึกว่าไม่พอนะเขายังมีการนวดแบบพิเศษเพิ่มเติมมาให้เราเลือกใช้งานได้อีก 3 แบบนะครับ นั่นก็คือ ที่แผง shortcut ทางด้านนี้นะ ก็จะเป็นการนวดด้วยความร้อนนะ เพื่อลดความเมื่อยล้าบริเวณเอวนะ แล้วก็การนวดด้วยลูกกลิ้งบริเวณฝ่าเท้า ตรงนี้ใครหากไม่ชอบนะ รู้สึกเจ็บหรือว่าจั๊กจี้นะ ก็สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ที่รีโมทนะครับ เราสามารถเปิดปิดการสั่นสะเทือนเบาะนั่งนะครับ เพื่อการนวดกระชับสะโพกของเราได้นะก็จากรูปแบบการนวดแบบอัตโนมัติ 11 รูปแบบนะครับ แล้วก็ manual ที่กล่าวไปตอนต้นอีก 11 รูปแบบ แล้วก็แบบพิเศษเพิ่มเติมอีก 3 รูปแบบนะครับทำให้เก้าอี้นวดไฟฟ้ารุ่น Alpha ตัวนี้นะครับ มีรูปแบบการนวดถึง 25 แบบ นี่ยิ่งกว่ามีหมอนวดมาไว้ที่บ้านของเราอีกนะเนี่ย และเราก็ยังสามารถเลือกตำแหน่งลูกกลิ้งนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตรงคอตรงบ่าหรือว่าตรงหลังตรงเอวเนี่ย ถ้าใครที่อยากเน้นเฉพาะจุดนะครับ ก็สามารถเลื่อนขึ้นลงตรงนี้ได้นะ แถมล็อกเป็นเฉพาะจุดหรือว่าส่วนบริเวณที่ต้องการไว้ได้เลยเนาะ อยากนวดแค่ตรงนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือหากใครตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะ ก็กดปุ่มซ้ายปุ่มขวานะครับ เพื่อขยายหรือลดความกว้างของลูกกลิ้งให้เข้ากับสรีระของเราได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกว้างกลางหรือว่าจะแคบอะไรแบบนี้นะครับ และที่ปุ่มนี้บนรีโมทนะครับ คือปุ่มทีเด็ดเลยนะ คือการปรับท่านอนแบบ Zero Gravity นะครับ นี่ ที่จะช่วยให้เราอยู่ในสภาวะแบบไร้น้ำหนักนะ อยู่ในท่านอนที่รู้สึกสบายและก็ผ่อนคลายมากที่สุดนะครับ ถ้าจะให้นึกภาพตามนะครับ ก็จะเป็นในท่า นั่งนอนของนักบินอวกาศนะครับที่เราเห็นในหนังกันเนาะอีกทั้งในการปรับท่า Zero Gravity แบบนี้เรายังสามารถปรับเป็น 2 รูปแบบได้ด้วยเช่นกันนะ หรือถ้าใครที่ยังรู้สึกว่ามันไม่โอเค เราก็ยังสามารถปรับแยกส่วนได้ พนักพิงหลังก็ปรับขึ้นลงได้ หรือว่าที่พักขานี้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เพราะว่าการปรับแบบ Zero Gravity เนี่ยมันจะเป็นการช่วยกระจายน้ำหนักตัวของเรานะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่สมดุลผ่อนคลายมากที่สุดนะครับ แล้วก็การที่ตำแหน่งของหัวเข่าเนี่ยเราสูงกว่าตำแหน่งของหัวใจเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของระบบการหมุนเวียนของเลือดของเราได้ดีนะ
ก็หลังจากที่พวกเราใช้งานมาเนี่ยคือพี่แบงค์ชอบหมวดไหน
คือส่วนตัวของพี่อ่ะ
อืม
คือชอบโหมด Refresh มากเพราะว่าเป็นโหมดเดียวที่
อืม
ใช้ตอนแรกแล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจแบบโอ้โหแบบมันว้าวมากจริงๆนะ เพราะว่าการนวดแบบทั่วถึงทางล่างของเราเนี่ยแล้วมีการยืดเส้นที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยทำให้บริเวณขาน่องของเราเนี่ยรู้สึกดีนะอีกอย่างหนึ่งโหมดนี้เนี่ยเขาจะปรับพนักพิงหลังที่วางขาขึ้นลงให้อัตโนมัติ
อืม
อยู่ในตำแหน่งแบบปกติบ้าง เดี๋ยวไป Zero Gravity บ้างแบบนี้ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะเวลาใช้งานโหมดนี้นะครับ
อืม
อีกหนึ่งโหมดที่พี่ชอบเนาะนั่นก็คือโหมด Relax คือเราสองคนเนี่ยตอนนี้ก็คือกลับไปที่ออฟฟิศแล้ว
อืม
ก็เลยมีเวลาที่จะนวดที่จะใช้งานเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเพียงแค่แบบช่วงก่อนนอน
ใช
และคือโห่มดนี้เนี่ยพอลองใช้งานแล้วคือเหมาะมากนะครับ เป็นโหมดที่เขานวดให้เราแบบคลึงคลึงเบาๆช้าๆฟินๆอะไรแบบนั้นน่ะมันช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายลดความตึงเครียดได้นะครับทำให้
อืม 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 อืม
รู้สึกนวดโหมดนี้ก่อนนอนแล้วอ่ะมันหลับได้ดีมากยิ่งขึ้น
โอ้ย
อันนี้จริงๆนะไม่ได้โม้นะ
เออ ถึงว่าแบบเหมือนช่วงเนี้ยพี่แบงค์ไม่ค่อยบ่นกับบัวว่าแบบเฮ้ยนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วป่ะเออ
ใช่รู้สึกว่าหลับไปก่อนบูเลย <laughs> นะ
เออจริง <laughs> จริง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือการที่เราปรับเวลานวดของเราได้
อืม
เพราะว่าจากที่เราเคยใช้ก่อนหน้า
อืม
มันก็จะถูก fix ไว้เพียงแค่ 15 นาที
ใช่
มันอยากนวดต่ออ่ะ
เออ
คือแบบนี้คือแบบ
15 นาทีมันแบบแป๊บเดียวอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่มันแบบมันไม่พออะอยากนวดเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ
เออ
แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่จะไม่พูดก็ไม่ได้ คือเรานวดโหมดนี้จบไปแล้ว 15 นาที
อืม
หรือจะกี่นาทีก็แล้วแต่ เรานวดอีกโหมดหนึ่งต่อได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องเปิดปิดเครื่องนะอันนี้ก็คือแบบคือเราอยากนวดแบบเฉพาะจุดขาข้อต่อเพื่อเน้นส่วนอะไรเงี้ยเนาะแล้วค่อยมานวดเฉพาะจุดบริเวณหลังของเราอะไรเงี้ยก็ทำได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องเปิดปิดเครื่องขึ้นลงโยกลงอะไรอย่างนี้อยู่เนาะ
อืมจริงจริง อืม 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 ใช่อืม
อะไรแบบนี้นะและจากการใช้งานของบูมาเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบปวดหลังบ่อยด้วยอะไรบ่อยด้วยอยู่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม จริง จริง อืม ส่วนตัวที่บูชอบอะบูชอบโหมด Gentle เพราะว่าแบบโหมดเนี้ยเนี่ยพอบูนวดไปใช่ปะมันโดนทุกส่วนที่บูปวดเลยอะไม่ว่าจะแบบคอบ่าไปจนถึงหลังล่างเลยอะ
อืม อ่าฮะ
พอแบบใช้โหมดเนี้ยรู้สึกว่าชอบมากๆแบบเน้นแบบทุกจุดโดนทุกจุดที่แบบบูปวดเลยอะ
เพราะว่าเขามีลูกกลิ้งไล่ลงมาให้ใช่ไหมไปทั่วล่าง
ใช่ ใช่ อีกอย่างก็คือตัวลูกกลิ้งอะเขาแบบมีความแบบนุ่มนวลอะแต่ว่าความนุ่มนวลของเขาอะแบบมีพลังอะมันก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ยมันโดนทุกจุดเลยบูแบบ love มากเลยโหมดนี้แล้วก็ยังมีอีกโหมดใช่ปะที่แบบบูชอบก็คือโหมด manual
อ่า
ในแต่ละวันนะบูก็จะปวดไม่เหมือนกันเช่นแบบอ่ะบางทีปวดบ่าบางทีปวดแค่หลังล่างอะไรอย่างเงี้ยโหมด
อือฮึ
manual ก็คือตอบโจทย์แบบว่าอยากจะนวดแค่ตรงนี้เฉพาะส่วนแค่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบชอบมากเลย
ที่จะขำเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
อืม
คือประสบการณ์จริงไงคือก่อนหน้านี้ก่อนที่พวกเราจะมีเก้าอี้นวดตัวนี้มาตั้งอยู่ที่นี่เนี่ย
เออ อืมอืม อืมเครื่อง
คือเครื่องนวดของบูเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
เออ ก็คือพี่แบงค์
เออ
เออ
มาทุกวันครับ
จริง
พี่แบงค์นวดตรงนี้ให้หน่อยวันนี้ส่วนบ่าแล้วนะพรุ่งนี้ขอตรงเอวหน่อยอ่ะบางวันเดี๋ยวขอศอกขอนิ้วขอคลึงคือแบบโอ้
ใช่ใช่ เออ ไม่คือพี่แบงค์นวดให้บูบางทีมันแบบไม่ตรงจุดแบบไม่สะใจอะก็เป็นคนชอบแบบว่าซาดิสนิดนึงแบบแรงๆขอแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
กดแรงๆไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบบูเจอเครื่องเนี้ยคือไม่ต้องพึ่งพี่แบงค์แล้วอะไม่ต้องแบบมาอ้อนให้พี่แบงค์แบบนวดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบสบายพี่แบงค์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบบูชอบเครื่องนี้มากๆเลยอืม
อืม สบายแล้วเรา สำหรับข้อแนะนำที่พวกเราสองคนอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ถ้าเป็นผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์นะครับหรือว่าเป็นผู้ที่บาดเจ็บมาหรือว่าเพิ่งผ่าตัดมาหรือว่ามีโรคประจำตัวนะครับก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้งานเก้าอี้นวดไฟฟ้าแบบนี้นะครับแต่ยังไงซะเก้าอี้นวดไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการรับรองผ่านองค์กรอาหารและยาหรือว่าอย.
อืม อืม
เป็นเครื่องมือแพทย์ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ควรใช้เก้าอี้นวดไฟฟ้าแบบนี้นวดติดต่อกันเป็นเวลานานนะเพราะว่าคู่มือเขาก็แนะนำให้เราใช้งานเพียงแค่15นาทีต่อวันเท่านั้นนะครับถ้าหากเรานวดติดต่อกันเป็นเวลานานหรือว่าหลายวันติดต่อกันเนี่ยก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าระบมได้นะครับ
อืม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบเอ้ยสนใจใช่ปะก็อยากจะให้ไปที่โชว์รูม Rester ดูก่อนเนาะไปลองนั่งไปลองนวดดูอะไรเงี้ย
ใช
อาจจะไม่ได้แบบว่าเหมาะกับรุ่นนี้ก็ได้อาจจะแบบเหมาะกับรุ่นอื่นๆเพราะว่าเขาแบบมีรุ่นอื่นให้เราเลือกมากมายอ่ะแล้วก็
่ อืม ใช่ครับ
Rester เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทยโดยเฉพาะเลยอ่ะเขาก็เลยแบบเข้าใจสรีระของแต่ละคนเนาะไม่ว่าจะแบบสูงเตี้ยหรือว่าแบบอ้วนผอมอะไรเงี้ยเขาแบบศึกษามาแบบดีมากๆอยู่แล้วอะ
อืม อือฮึ ใช่ และอีกทั้งยังเข้าใจในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกต่างๆให้เราสามารถนำมาตกแต่งบ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นหนึ่งได้ง่ายเลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเดี๋ยวยังไงเราขึ้นช่องทางติดต่อของแบรนด์
อืม
Rester ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
อืม
บอกเลยนะครับว่าแอดมินที่นี่เขาขยันมากเลยนะ ผมเคยเข้าไปสอบถามเรื่องราคาเรื่องโปรโมชั่นเรื่องการใช้งานต่างๆเนี่ยบอกเลยนะว่าถามไว
อืม ตอบไว
ถามได้
ตอบได้
เฮ้
<laughs>
และสำหรับราคาเก้าอี้นวดไฟฟ้าแบรนด์ Rester รุ่น Alpha ตัวนี้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 199,900 บาทนะครับ ส่วนราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะอยู่ที่ 159,900 บาทครับ
ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยทำไมราคามันสูงจังใช่ปะแต่บูอยากให้ลองคิดว่าถ้าเราจะต้องออกไปนวดที่ร้านเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแบบ
ใช่ อือฮึ
ค่ารถค่าการบริการต่างๆค่าแบบค่านวดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่อันเนี้ยให้ลองคิดว่าเราอะยกแบบร้านนวดมาไว้ที่บ้านเราจะแบบจะนวดกี่ครั้งก็ได้จะนวดวันไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบเราซื้อความสะดวกสบายมาไว้ที่บ้านอะอืม
อืม ถูกต้อง ความปลอดภัยด้วยนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะยังไว้ใจไม่ได้ซะทีเดียว่
ใช่ อืม ใช
นะครับที่สำคัญนะครับเขายังสามารถให้เราผ่อนได้สูงสุด
อืม
10 เดือนนะ
อืม
แถมยังจัดส่งฟรีถึงบ้านนะครับ พร้อมรับประกันตัวมอเตอร์นะครับถึง
ใช่
5 ปีนะครับ แล้วก็อะไหล่อีก 2 ปี แล้วก็วัสดุหนังอีก 1 ปีด้วยนะ
อืม
เป็นไงบ้างเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอยากนวดไหมล่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบโปรแกรมไหนนะครับ หรือว่าอยากทดลองนวดโปรแกรมไหนเนาะคอมเมนต์ให้พวกเราฟังใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ
อืม
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังปวดหลังเนาะแล้วก็กำลังมองหาตัวช่วยเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับที่ให้ความรู้สึกเหมือนมีคนมานวดเราจริงๆนะแบบ
อืม
Rester รุ่น Alpha ตัวนี้นะครับ
พวกเรา BBTJHome นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนละ